こんにちは皆さんวันนี้อยู่กับ Fiat Ribber Channel นะคะวันนี้จะมาเล่นเกม Contract Killer Hide The Fart หรือเปล่านะไม่รู้นะ ก็อันนี้จะมาอัดในวันเดียวกับที่ลง Japanese Law นะคะ ก็ขออภัยสำหรับคลิป Japanese Law ด้วยนะ คือเพิ่งรู้ว่าเสียงแม่งเบาสัสๆเลย คือตอนนั้นก็แบบอยู่ดีๆยายก็เข้ามาเปิดประตูนะ ก็เลยเสียงเบา ก็ขออภัยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่นเกมนี้เป็นการไถ่โทษกันนะคะ ซึ่งเกมอะไรก็อ๋อเดี๋ยวเริ่มมา fail เลยเหรอ กดนี่ก็ได้วะคือเหมือนกับว่าแอบตดเนาะหมายความว่าไงวะ คืออยากรู้ว่า Jeff the Killer เกี่ยวอะไรกับเกมแบบนี้วะ คือเห็นว่ามันเป็นรูป Jeff the Killer นะคะ ก็เลยโหลดมา แล้วคนแม่งไม่กลัวหรือไงวะ เนี่ยเจฟไม่สนใจเลย เฮ้ยเจฟไม่สนใจเลยเมื่อกี้ fail เมื่อกี้ fail ได้ไงวะ อ๋อรหัสเสียงฝน อ๋อ มันจะไม่ยินเสียงตดเรา อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วพอรู้วิธีเล่นแล้ว พอรู้วิธีเล่นแล้ว เอาออกให้หมดเลย เอาออกให้หมดเลย เวลามีรถผ่าน เอาออกให้หมดเลย อย่าหันนะเว้ย อีห่าเจฟ คือเนี่ย คือเหมือนเสียงเริ่มแล้วรถมาค่ะ ก็ตดสิคะ ปวดขี้ทำไมไม่รีบกลับบ้านล่ะไอ้ซื่อแล้วมันยืนรอเลยวะ คือสีฟ้าเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแถบเสียงเนาะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็แถบการปวดท้องนะคะควันขึ้นตูดเต็มไปหมดเลย มาแล้วรถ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 ก็เก็บไอ้อุ้ยกลัวเจ็บค่ะ คือเกมนี้มันจะจบยังไงวะ หรือเล่นไปเรื่อยๆวะ รู้สึกเหมือนเอาเกมปัญญาอ่อนมา เกือบแล้ว เป็นเกมปัญญาอ่อนที่ชวนพาเครียดนะคะเนี่ย เอาเกมอะไรที่มันเกี่ยวกับดีๆกว่านี้มีไหม ไม่น่าโหลดมาเล่นเลยครู อุ้ย โอ้ย เหมือนกับว่าให้เราตบไปเรื่อยๆเนาะ เกมนี้เกมปัญญาอ่อนน่ะ กดค้างๆไว้แล้วกัน ชิบหายแล้วกู เลเวล fail เอา fail นะคะ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ มันเป็นเกมมันอ่อนมันก็ตบไปเรื่อยๆไม่ชอบเลยอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ さよなら。